เฮ้ย มาไงเนี่ยโอ๊ย มึงมาไงเนี่ย มึงจะไปไหนก็ไปเลยหนี เอาล่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคนที่อยู่ในช่องโฟสชาวไทยทุกๆท่านกันด้วย คลิปนี้คือคลิปคอมมิชชั่นอันที่ 3 ครั้งที่ 4 นี้ไม่ควรมีแล้ว ลืม intro แป๊บนึงนะ โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าผม รับทำคอมมิชชั่นจุกรู ก็คอมมิชชั่นจะมีอยู่2แบบที่ผมจะรับทำนั่นก็คือคอมมิชชั่นแรกคอมมิชชั่นวาดรูปคอมมิชชั่นทั่วไปนั่นแหละส่วนคอมมิชชั่นที่2อันนี้สำหรับสาย DC2 เท่านั้นนะก็คือรับทำโมเดลโอ้โหยราคารูปภาพรายละเอียดของราคาจะเป็นยังไงไปดูกัน สำหรับขั้นแรกนะครับผมนะราคา 20-40 บาท ถามว่าทำไมมันถึงถูกขนาดนี้เหตุผลเพราะว่ามันเป็นภาพสไตล์มินิมอลน่ารักง่ายๆนะครับผมและก็ใช่จะมีภาพตัวอย่างให้ทุกอันเลยทีเนี้ยก็คือนี่คือตัวอย่างภาพราคา 20-40 บาทนะครับผมก็จะมีประมาณแบบโปรไฟล์แบนเนอร์ช่องหรือว่าโปรไฟล์หลังช่องนั่นแหละแล้วก็ปกคลิปปกเอาไว้โพสต์แบบว่าเอาไว้โพสต์ลงชุมชนเป็นตัวละครภาพประกอบอะไรประมาณนี้ราคาก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นค่าขนมขบเคี้ยวแล้วกันต่อมาขั้นที่2ขั้นที่2มันก็จะประมาณแบบว่า มันจะเป็นสไตล์ที่แบบว่าเพิ่มความเท่เพิ่มแสงเงาเพิ่มความสวยให้มันมากขึ้นอะไรประมาณนั้นรับวาดทุกอย่างตัวละครคุณโปรไฟล์เหมือนเดิมเป๊ะแต่แค่สวยขึ้นนะครับผม ขั้นสุดท้ายสำหรับคนรวย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถูกใจหรือว่าคุ้มค่าสำหรับใครบางคนมานะแต่ถ้าหากอยากได้จริงๆเพราะว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่ผมวาดค่อนข้างนานที่สุดแล้วก็น่าจะสวยที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถวาดได้ก็ราคาจะ100 บาทขึ้นไปอยู่ที่รายละเอียดนะครับผม หมดกันไปแล้วสำหรับการบอกรายละเอียดการวาดรูปนะครับผมต่อมาโมเดลอันนี้อธิบายโคตรง่ายเลย ถ้าถามว่าราคาเนี่ยขั้นต่ำหรือว่าสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ขั้นต่ำนะครับผมจะอยู่ที่40 บาท40 บาททุกตัวนะครับผมขั้นต่ำของโมเดลยกเว้นแต่ว่าจะเป็นโมเดลแบบไซส์มินิทำแป๊บเดียวเสร็จอะก็ถามว่า รายละเอียดนี้มันจะเพิ่มราคาหรือไม่ใช่ครับมันเพิ่มราคาถ้าหากตัวไหนรายละเอียดเยอะต้องทำหน้าตาต้องแยกส่วนประกอบเยอะอันนี้จะเพิ่มราคาถึง100กันเลยทีเดียวแต่ถ้าหากเพิ่มจำนวนอ่ะอันนี้จะเพิ่มจากราคาตัวที่แล้วนะคะว่ามันตัวเดียวกันแต่ว่าทำยากหรือไม่ หรือเปล่านะ ก็เคยมีคนรับคอมมิชชั่นโมเดลผมนะครับ ในราคา 600 บาท เพราะว่าทำโมเดลสัตว์ประหลาด 20 ตัว บวกกับรายละเอียดโคตรเยอะ ผมเลยได้งบมา 600 บาท แล้วผมก็ทำเสร็จแล้วด้วย เกือบปีแล้วแหละ แต่การที่จะให้ผมทำโมเดลให้อ่ะ ขอร้องเถอะ ขอภาพทั้งตัว คุณจะให้ผมทำตัวอะไรก็ได้ แต่ขอแค่ทั้งตัว ถ้าไม่ส่งทั้งตัว ผมทำให้ไม่ได้นะครับ การที่ทำโมเดลได้เนี่ย ขอทั้งตัวนะครับ แค่นี้แหละ ขอบคุณสำหรับการดูแล้วก็ไปละ